สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกันไปในช่วงบ่ายนะคะของมื้อวันที่11นะคะเดือนตุลาคมค่ะปีพุทธศักราช2568นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางค่ะจากปู่วัดป่าอุดรเด้อค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยแนวทางข้ามโขงเมืองหนึ่งหันเสียดายเนาะค่ะพี่น้องเนาะแนวทางของปู่เราเขามาเป็นตัวเก้านั่นไหมพี่น้องมันออกย้อนหลังตัว379นะคะพี่น้องคะ379ย้อนหลังนะคะพี่น้องมื้อนี้นะคะเบิ่งเรื่องก็มาติดตามคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะบ่รู้ว่าปู่เราสิมีแนวทางอันใดมาฝากนะคะพี่น้องคะมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ ปู่ค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะปู่
มากันแก่
มากับยายคือเก่าค่ะ
ออกอีกแล้วเมื่อคืนนี่ก็ดี
ออกอีกแล้ว
บ่หนีไปไส
FC ผู้นั้นเพิ่นโทรมาอยู่ดิโอ้ยเอื้อยผมได้อยู่ว่าซั่น ผู้ที่เพิ่นฝันนั่นล่ะค่ะปู่
ก็บ่ได้จังไดล่ะเลขร้อยอยู่เม็ดเดียวหนึ่งเนาะ
ค่ะโอ้แต่ว่าเพิ่นตามตลอดก็ได้ตลอดเด้เนาะค่ะปู่ อัน
379
379เราก็บ่แม่นได้ทั้ง93บ่งวดนั้นค่ะปู่ งวด
ยัง79มันทันออกเนาะ
ค่ะ
ยัง97 79มันทันออกบ่ได้เด้
อันแล้ว อันนี้379นี่มันออก2เที่ยแล้วดินี่ครับปู่มันออก2เที่ยแล้วดิ
39
39 มัน
แม่น 39ออก2เที่ยแล้วเนาะ
ออก2 เที่ยแล้วก็เมื่อคืนมันก็ ออก73
เช้านี้ ปู่ก็เลยขอธูปเพิ่นอีกนะขอเลขธูปอีก
ค่ะปู่
ปู่ไปสันเขาก็เลยได้เลขธูปมา
ค่ะ
พระเจ้าขึ้นบ้านใหม่
เออค่ะปู่
ก็เลยพระเจ้าเลย มีดอกไม้มี เทียนธูปนำหน้า
ค่ะ
ของปู่ก็เลยธูปเสียงไข่นำบัดนี้
ค่ะ
ปู่ก็เลย ห่วยดวงดีแท้ซะเนาะ
ค่ะ
ได้ธูปเสียงไข่นำเอาไป ขอปู่ให้เพิ่นเขียนตัวเลขให้ก็น่าซะเนาะ
ค่ะ แต่ว่าปู่บ่ทันได้ฝันอันใดติคะปู่
วันก็มือพุ่นแล้วมือเห็นปลาเขาพุ่นแล้วมือปลาเห็นปลาสามตัวปลาใหญ่ๆเลยมองมันก็ออกอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
มันตีเมื่อคืนนี่ก็ น้ำเป็นหนึ่งปลาเป็นแปดนี่ก็เข้าอีกแล้วเลย
ค่ะ
ปู่มันเลยบ่ตีปู่ว่ามันเป็นที่มาให้รัฐบาลบ่ซั่น
ค่ะปู่
เห็นปลาเขามันเป็นธงหน้าพุ่นเนาะ
ค่ะ
มันบ่แม่นเห็นน้อยๆปู่ว่าโอ้ยมันแท้ๆเห็นหลายมันแท้ๆมาตั้งว่าสองหวดแล้วเนาะ
ค่ะ
ตามเก่าไปเลย
ค่ะ
เอาอันนี้ไปก่อนพูดที่เห็นจุดธูปมื้อเช้านี่ก่อน
ค่ะ
เช้าละขอเพิ่นมื้อเช้านี่ได้ธูปมาหนึ่งก็เลยไปขอปู่
ค่ะ
ว่าไปเปลี่ยนบ้านก่อนเด้อปู่สนอก
ค่ะ ขออยู่พุ่มปูนี่ติค่ะปู
เพิ่นไปขอหยุดขอเพิ่นมื้อเช้านี่ล่ะ
ค่ะ
ธูปปู่ได้มาจากหม้องสันเขาเขาเจ้าขึ้นบ้านใหม่
ค่ะ
เลขน้ำมนต์เพิ่นบ่ได้ถ่ายไว้
โอ้
ก็เลยได้เลขธูปนี่ล่ะมา
ค่ะปู
เม็ดเดียวนี่ล่ะ
224เด้อค่ะพี่น้องเด้อ
นะกูสิวงกลมให้เด้อ
ค่ะ
ในเม็ดเดียวนี่ล่ะอันนั้นก็ตัดออกซื่อๆ ทูปเม็ดเดียวนี่ล่ะ
224 ค่ะปู
มาเขียนรถเนาะ
แคนรถแล้วค่ะปู
บ่ต้องหลายตัว
เอาตัว
เป๊ะมาเลย
อันตัว79เบิ่งหนึ่งหัน เอาบ่ล่ะค่ะปู
เออแม่นตัวนั้นบ่ทันออกเนาะเขียนอีกจักตัวกัน
ค่ะ
เพราะว่า
มันออกในหันสองเทียสามเทียเลยนะตัว
37ก็ออกแล้วแม่น73ก็ออกแล้วแม่นบ่ล่ะ39 ก็ออกแล้วยัง79เนาะ
ค่ะ ค่ะปู มาเทียมันมาเนาะค่ะปู
เอาลงต่อ22เม็ดนึง ตามตัวเก่าเม็ดนึง
ค่ะ เดี๋ยวมันมา
ละ ตามไปจักตัว
ค่ะปู
39ก็ออกแล้ว73ก็ออกแล้ว
ค่ะ
ยัง79 97กลับเอาเด้อ
มันสิเป็น76อยู่ <laughs> มันสิเป็น
ตาม
76อยู่บ่ปู สิเป็น76บ่ล่ะ
บ่ละบ่หลายตัวละนี่ละให้เพิ่นกลับเอา
เอา ค่ะปู
นี่ละอันตัวนี้ตามอันนี้คือจุดได้เม็ดเดียวผู้ส่งให้แล้วยังขึ้นหน้าจอขึ้นให้
ค่ะ
FC เบิ่งนำก็ได้
ค่ะ
นี่ละ เป็นเลขธูป ขอมื้อเช้านี่ละ
ค่ะปู
เพราะว่าขอบัดใดเพิ่นก็ให้บัดนั้นนะ
ค่ะ
ขอบัดใดเพิ่นก็ให้บัดนั้น
ค่ะ
ว่ามันสามหวดสี่หวดแล้วบ่ติดกันมานี่ แต่ว่าเขาแต่สองตัวเนาะบ่ทันเขาสามตัวเนาะ
หางวดเลยเด้อค่ะปูหางวดกับเมื่อคืนนี่
ตั้งแต่ขอแต่ถูกมาบางทีแต่เขามาตลอดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ละขอลูกถูกเพิ่นอีกนั่นละมันจังว่าหลายตัวแล้วเราก็ รอความฝันปู่เบิ่งนำอีกทีนึงประกอบ
ค่ะปู
อาจจะปู่ฝันจังไดปู่ก็สิ นั่นอาจจะเลขลงตัวเลขไปแล้วครับฝันดีเห็นป้าเขาป้ายังกันแม่นอีกแล้วบัดนี้
ค่ะปู
ว่านั่นปู่ก็สิได้บอกสู่ฟังว่าเป็นจังได
ค่ะ
นี่ตัวนี้เด้
ค่ะ
เอาให้มีโชคมีหมันตั้ง FC เอมินเด้อ
ค่ะ
เฮงๆปังๆวันที่ใดล่ะ
วันที่13 ค่ะ
วันที่ 13เนาะ
13 วันนี้
เป็นวันจันทร์บ่
11 12 12 13ค่ะวันจันทร์ค่ะปู่คะ
ออกวันจันทร์เอา เฮงๆปังๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำ
ค่ะ
FC ก็ดี มีกำลังใจยังไกลเนาะ
ค่ะ
ค่าน้ำมันมากก็ยังไกล เพราะมีกำลังใจเห็นตัวคลิปเป็นกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้
ค่ะ
FC ก็เลยมันมีแต่ผู้ใจดีดอก FC ก็เลย
ค่ะ
ผู้เขาเบิ้งมันก็กดให้นั่นอยู่ หลายอยู่ส่องน้อยๆว่าซั่นผู้สารคามว่า
ค่ะบัว
<laughs> กดให้ เอาเฮงๆปังๆ
ค่ะ
2 ทุ่มกัน จะจับเงินแสนเงินล้าน ผู้ใดกดติดตามกัน ไปเฮ่น้ำปูหมดประเทศรถ
ได้ค่ะปู่คะ
เงินแสนเงินล้านเด้อ
ค่ะปู่ขอบคุณค่ะ
2 ทุ่มครึ่งกัน แล้วกันได้สู้ผู้สุคน FC มิ่นละ
ค่ะ ค่ะปู่
เจริญพร
สาธุค่ะขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรเด้อค่ะพี่น้องเด้อแนวทางข้ามโขงพี่น้องเลขธูปเด้อค่ะพี่น้องคะเลขธูป224นะคะ224ปูเน้นตัวนี้แหละค่ะพี่น้องคะแล้วตัดเป็น2ตัวนะคะ22กับ24แล้วก็ตัวตาม79นะคะพี่น้องคะเอาอย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางข้ามโขงแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะพี่น้องอย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องคะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะตั้งจองนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่านะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะขอบคุณแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะแต่ว่าอยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะฝากกด ติดตามค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะแอร์กสิได้ขอตัวลา พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ